ผิวของเราในช่วงวัยเด็กนะคะ จะมีความเนียนละเอียดดูเต่งตึงอิ่มฟูใช่ไหมคะ แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไปแล้วเนี่ยร่างกายเราก็จะทำการสร้างอาหารให้กับผิวเนี่ยลดลง ผิวเราก็ยังต้องการอาหารอยู่เสมอนะคะ Growth factor ที่อีฟเลือกใช้เนี่ยมาจาก Horse Placenta เขาจะช่วยในเรื่องของบล็อกการสร้างเม็ดสีเมลานินนะคะพอมันบล็อกแล้วเนี่ยก็จะทำให้ฝ้ากระจุดด่างดำให้หายไปในที่สุดนะคะ ผิวหน้าค่อยๆขาวกระจ่างใส ถือว่าเป็นตัว whitening ที่ดีที่สุดอีกตัวหนึ่งนะคะ และนอกจากนี้นะคะเขายังไปช่วยในเรื่องของเพิ่มปริมาณไฟโบรบลาสต์ไฟโบรบลาสต์เนี่ยเป็นเซลล์ต้นกำเนิดในการสร้างคอลลาเจนนะคะทำให้ผิวดูแบบเต่งตึง แล้วนอกจากนี้นะคะ พอคอลลาเจนมันถูกกระตุ้นการสร้างแล้วใช่ไหมคะ ก็จะช่วยในเรื่องของ anti wrinkle ก็คือลดเลือนริ้วรอยตีนการ่องน้ำหมากต่างๆนะคะ ก็จะดูตื้นขึ้นอีกด้วย นี่แหละค่ะเป็นคุณสมบัติของ growth factor ที่ได้จาก Horse Placenta นั่นเอง เรายังเลือกใช้ growth factor อีกตัวหนึ่งนะคะ มีชื่อว่า Epidermic Growth Factor หรือ EGF นะคะ ซึ่งในร่างกายของเราเนี่ยมี EGF อยู่แล้วนะคะ แต่ก็มันก็จะลดลงถดถอยตามกาลเวลาแล้วก็อายุของเรานะคะ EGF ที่เราเลือกใช้นะคะ ทางประเทศเกาหลีเนี่ยเขาได้นำแบคทีเรียชนิดดีนะคะ กับกลูโคสเนี่ยนำมา ferment กันด้วยไบโอเทคโนโลยีนะคะทำให้ได้สารสำคัญอยู่ชนิดหนึ่งก็คือ oligopeptide 1 นะคะ ซึ่ง oligopeptide 1 เนี่ยมีโครงสร้างเหมือนมนุษย์ และนำไป encap ด้วยไลโปโซมนะคะทำให้ได้ nano size ซึ่งเป็นโมเลกุลที่เล็กมากๆ เวลาลงสู่ผิวเนี่ยเขาจะค่อยๆ ปลดปล่อยสารสำคัญ ค่อยๆ ปลดปล่อยค่อยๆ ปลดปล่อยนะคะทำให้ผิวเกิดการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอยู่เสมอ ซึ่งมา combo กับ Horse Placenta เนี่ยทำให้ลดการเกิดฝ้ากระจุดด่างดำได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย และสาร whitening อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่อีฟเลือกใช้เนี่ยก็คือส้มไซตรัสนะคะ ส้มไซตรัสตัวนี้มาจากประเทศเกาหลีจากเกาะเจจูนะคะ เราจะใช้ในส่วนของเปลือกส้มนะคะ ซึ่งมีการวิจัยออกมาว่าเขาให้วิตามินซีสูงมากที่มาช่วยในเรื่องของผิวขาวกระจ่างใส และอีกทั้งยังช่วยในเรื่องของลดความตึงเครียดของผิว แล้วก็ปกป้องผิวจากมลภาวะ PM 2.5 นั่นเองนะคะ และผลงานวิจัยของส้มไซตรัสนี้ ช่วยลดความหมองคล้ำฝ้ากระจุดด่างดำได้ถึง 61% เลยทีเดียว ตัวต่อมานะคะ H2O Bio EV นะคะ ตัวนี้สกัดจากพืชธรรมชาติ 2 ชนิดนะคะ จากไซยาโนแบคทีเรียสีเขียวแกมน้ำเงินในน้ำจืดที่หายากนะคะ จากประเทศญี่ปุ่น และอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัว Large Tree นะคะ จากอเมริกา ซึ่ง 2 ตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการกักเก็บความชุ่มชื้นในผิวได้ดีมากทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น ตัวต่อมาค่ะ hyaluronic acid 8 ชนิดนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 8 โมเลกุลด้วยกัน ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยในเรื่องของเติมความชุ่มชื้นให้กับทุกชั้นผิว ซึ่งแต่ละโมเลกุลเนี่ยเขาก็จะมีขนาดแตกต่างกันไปนะคะ เล็กใหญ่ ตัวเล็กเนี่ยก็จะซึมลงลึกเข้าสู่ใต้ผิวนะคะ ให้ผิวชั้นนั้นเนี่ยมีความเต่งตึงอิ่มฟูดูเรียบเนียนขึ้นนะคะ ส่วนโมเลกุลที่ใหญ่เนี่ยเขาก็จะอยู่บนชั้นผิว คอยกักเก็บความชุ่มชื้นนะคะ ดูอิ่มน้ำทุกชั้นผิวนั่นเองค่ะ ตัวต่อมาค่ะคอลลาเจนเปปไทด์นะคะ สกัดจากเกล็ดปลา ตัวนี้จะทำให้ผิวเราเนี่ยมีความแข็งแรง นั่นก็คือจะไปเสริมความยืดหยุ่นให้กับผิว ดูอุ้มน้ำได้ดีขึ้น ตัวนี้นะคะจะเหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้งมากๆเลยค่ะ ตัวต่อมานะคะ Natural HG จุดเด่นของเขานะคะ เวลาที่เราทาเซรั่มลงบนผิวแล้วเนี่ยเขาจะให้ความนุ่มลื่นทันทีที่ทาเลยค่ะ และอีกทั้งเขายังมีฤทธิ์ในเรื่องของลดการอักเสบบวมแดงได้ดีอีกด้วย ตัวต่อมาค่ะ Aloe Vera 200x คือความเข้มข้นของสารสำคัญเนี่ย 200 เท่าเลยทีเดียว ข้อดีของเขาเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของลดการอักเสบบวมแดงเบลอต่างๆ ตัวต่อมาค่ะไดโพแทสเซียม glycyrrhizinate นะคะ หรือชะเอมเทศนั่นเอง ตัวชะเอมเทศเนี่ยนอกจากเขาจะทำให้ผิวหน้าเรามีความกระจ่างใสแล้วเนี่ยเขายังช่วยในเรื่องของลดอาการแพ้อาการระคายเคืองได้ดีมากๆนะคะ แล้วเขายังช่วยในเรื่องของทำให้ผิวกลับมาแข็งแรงได้อีกครั้งด้วย และตัวสุดท้ายนะคะไนอาซินาไมด์นะคะ หรือวิตามิน B3 เขาช่วยในเรื่องของให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นได้ดีมาก และอีกทั้งเขายังทำหน้าที่ในการกระตุ้นในการสร้างคอลลาเจน แล้วก็อิลาสติน นี่แหละค่ะ สารสกัดเยอะแยะมากมายที่อีฟพูดมาทั้งหมดเนี่ยค่ะ หาได้ที่นี่เลยค่ะ Horse Placenta Youth Serum นะคะ เป็นเซรั่มที่ทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำ และก็ยังไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอิลาสติน และนอกจากนี้นะคะยังทำให้ผิวเนี่ยเนียนละเอียดรูขุมขนก็ดูกระชับ แล้วก็ดูเล็กลงนะคะ หากใครสนใจนะคะ เซรั่มรกม้าตัวใหม่ของเราที่มีสารสกัดเยอะแยะมากมายจากตัวเดิมมากๆนะคะ และที่สำคัญยังเพิ่มปริมาณเป็น 15 ml แต่ราคาเดิมนะคะ ราคา 790 บาท ยังไงก็สั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายอีฟทั่วประเทศแล้วนะคะ